ให้ความร่วมมือยังวันนี้ให้ความร่วมมือยัง
ไม่ให้ความร่วมมือเลยวันนี้
สดผักสดทุกชนิด
ครับแปะมือลูกแปะมือแปะมือ
ปลอดสารพิษสารเคมี
แปะเลยมือนี้ค่ะ
เอาแปะมือมาแปะมือแปะมือ
บริการถึงที่ทุกวัน
แปะทำไงนี่แปะนี่แปะนี่
ท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านใน่
ไม่ใช แปะแปะ
ทั้งตรอกซอกซอยซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไร
มือนี่บ่แปะเลยแปะแปะแปะแบบนี้
ไหวอย่างเดียวมือนี่
เรียกได้เลย
เออ
เออ
ครับครับครับไป
เบลผักสด
เฉยไป
จากเบล
เดินทางปลอดภัย
ไป ขายต่อไป
ทำอะไร
ลุงจะถ่ายเร็ว
เบลผักสด
มาเบลเบลผักสดอ่ะพอคือมาไหนเบลเบลผักสดมาแล้ว โอ้
ครับ
มืดมันมืดจักหน่อยเบลเบลเอ้ย เอาไปซ่อนไว้นู้นแล้วเหรอว่าจะถ่าย เบลเบลผักสดมาเปิดขึ้นที่
เพิ่นอยากเปิด
มาเลย
โอ้เพิ่นจะเปิด
เพิ่นเลยเอาไปไกลเพิ่น
โอ้เขาก็อยากสนุก
โอ้
เพิ่นอยากเอาไปไกล
เอออยากฟัง
อยากสนุกของเขาเลย
ชอบกลอนลำนี่แหละ
ขี้เหล็กถั่วงอกผักพายยานางใบยอหน่อไม้หัวสิงไข่ผักกาดหินกระถินตำนินผักกาดขาว
โอ้ดังไป อ๋อรถพุ่มพวงชอบอ่ะ
ผักสดจ้าผักสดมาแล้วจ้าผักสดสดสดจากสวนด่วนจากรถ
เต้นใจที่ ชอบแล้วเบลเบล
ทั้งสดทั้งสะอาด
นั่น
มาแล้วจ้ามาแล้ว
ผักนี่ดูผักนี่ให้ดูผักแต่ละผักแต่ละอันนี่
จากเบลเบลผักสด บริการถึงหน้าบ้านของพี่น้องแล้วจ้า หอมกระเทียมพริกสดผักสดทุกชนิด
เอาตัวนี้ให้ป้าหน่อย
ปลอดสารพิษสารเคมี
สดสด อันนี้สด
บริการถึงที่ทุกวัน ท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในทั้งตรอกซอกซอยซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไรเรียกได้เลยจ้า
เอาโหระพา
จากเบลเบลผักสด
โหระพากับสลัด
จากเบลเบลผักสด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 จากสวนด่วนจากรถทั้งสดทั้งสะอาด
เยอะเลย
คน
จ้า
โหระพา
ม้วนคนม้วน
ของสดทุกชนิดคิดราคาส่งถึงหน้าบ้านท่าน
<laughs> นี่ โหระพา
รับประกันความสดจาก
โอ้
อะไรของกินกับลาบ
เบลเบลผักสดส ดสดบริการส่งถึงที่โทรได้
กำนึงตีนี่ค่ะ
สดสดเนี่ย
เลยเบอร์นี้จ้า
กินได้นี่นะเบิ่งเนี่ยค่ะ
เอาละ
091
สดสดเต็ม
ขายถูกด้วยนะบอกเลย
015 8437
ซาเล้งเลย
ไม่เท่าไหร่หรอกกินไม่หมดเสียดาย
091 015 8437เบลเบลผักสดจ้า
อันสลัดเด้
มากได้หาเบิ่ง
ผักสดสด
นี่โอ้ชอบใช่ไหมนี่ผักสดสดเบลเบล
ของสดทุกชนิด ส ดสด
ผักอีตูเห็ดนางฟ้า
แกะ
ดูเพลงเนี่ย
อีเลิศกะขาย
<laughs> มาให้กำลังใจเบลเบลหน่อยครับขายผักกับแม่ ทุกวันเลยเบลเบลผักสดเต็มรถเลย
บักหุงก็มีหอมแดงหัวปีก็มี
จะเมื่อจะ
ได้เสียงประจำรถแล้วชอบใจใช่ไหมนี่
ผักสดจ้าผักสดมาแล้วจ้าผักส
ผักสดมาแล้วจ้า
ดสด
มากมาก
สดจากสวนด่วนจากรถ
มักเพลงบ่
ทั้งสดทั้งสะอาด
มักกรลำบ่
มาแล้วจ้ามาแล้ว
อยู่นี่
จากเบลเบลผักสด
ซาเล้งวันนี้มัน
บริการถึงหน้าบ้านของพี่น้องแล้วจ้า
มาช่วง ตอนกลางคืนก็เลยมืดหน่อยนะครับอาจจะภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่
หอมกระเทียมพริกสด ผักสดทุกชนิดปลอดสารพิษสารเคมีบริการถึงที่ทุกวัน
นะครับ
ท่านที่อยู่ด้านหน้าด้านในทั้งตรอกซอกซอยซื้อมากซื้อน้อยไม่เป็นไรเรียกได้เลยจ้า
เห็นรถผักสดเบลเบลไปที่ไหนอย่าลืมนะ
จากเบลเบลผักสด
มาอุดหนุนด้วยเบลเบลผักสดสดสด
สด
<laughs>
สดจากสวนด่วนจากรถทั้งสดทั้งสะอาดจ้า
ฟังได้สดสดเลย
ของสด
ไหนขอบคุณครับลูกค้าขอบคุณครับลูกค้าสวยๆก้มลง
โอ้มืด ขอบคุณครับลูกค้านี่แหละ
อืม
เบลเบลไปไหนร่วมอุดหนุนด้วยนะครับ
เจ้าของร้าน
ครับป้าน
มีทิปด้วยครับก่อนครับแล้วเก็บไว้ลูก
ครับป้าน
สดทุกชนิด
เอาขนมไว้ก่อนเอาขนมไว้ก่อนดิติ๊บเอาติ๊บก่อน
เจ้าของกิจการผักสดสดนะ
รับเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาให้ป้าดูนะเอาให้ป้าขาย
เบลเบล
ขายโอเค
รับตังค์บอกหัดบอกนี่
เข้าใดนี่เข้าใดนี่
ขอบคุณครับนะ
สาม เออพูดให้แม่เลยจริงๆ
ขอบ
ให้แม่เลยนะ
นะเข้าใด
สาม
นี่ชอบตัวนี้ที่มันมีไฟใช่ไหมถึงฟัง
ชอบ
ชอบฟังตลอดทันสมัยหน่อยเนาะให้มันสมกับยุค 4.0 หน่อย ขายผัก 4.0 ซาเล็งเบลเบล
ติ๊บหลานให้ติ๊บหลาน
นะครับ ติ๊บหน่อยติ๊บหน่อย
ติ๊บหลานลูกเอาใส่กระเป๋า
ครับก่อน ครับก่อนเอาขนมไว้ก่อนเอาขนมไว้ก่อน
เขากินอยู่อย่าแย่งเขา
กินอยู่
เอาอ่ะ
อย่าแย่ง
เอออ่ะครับ
โอ้
ใส่กระเป๋านี่ใส่นี่ใส่
ใส่เป๋าใส่เป๋ากระเป๋า
ใส่
นี่
เบลติ๊บเบล
เป๋าเอาใส่เป๋า
คุณเก็บติ๊บเก็บติ๊
เก็บติ๊บเก็บ
เก็บติ๊บ
บครับ
ติ๊บเออ
มันมืด
คุณนะ
เก็บติ๊บเก็บติ๊บกำลังกินอยู่เนาะ
ได้ติ๊บแล้วเก็บเลย
คุณนะ
ผักส
มองหน้า
ด
รักด้วยรักด้วย
จากสวนด่วนจากรถ
หอมป้าก่อนหอมป้าก่อน
ทั้งสะอาด
กำลังกิน
กินน้ำ
กิน
อยู่
ก่อนครับ
ซะก่อนกินซะก่อน
แล้วจากเบลเบลผักสด
โอน
รักรักทำไง
บริการถึงหน้าบ้านของพี่น้องแล้วจ้า
ค่าติ๊บค่าติ๊บ 30 บาทได้เห็นแบบใด30 บาท
สดผักสดทุกชนิด
ครับโอเค
ปลอดสารใน
ก็ครับแล้วไงก็ครับแล้วไงเนาะ
มาด้านนี้มันถึงจะปรับนั่นได้
ไปพูดให้รางวัลป้าวะนี่
ให้รางวัลไหมให้รางวัลป้าไหม
ให้รางวัลป้าเร็วอ่ะ
ให้รางวัลป้าสิให้รางวัลป้าสิ
ให้ไป
ให้รางวัลป้าเร็วโอ้
โอ้
ทำไมรีบเท่าไหร่วันนี้นะ
รีบเธอได้เหมือนนี้นะจับมือนะ
ครับ
จับมือนะ โอเคโอเค
อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนเบลเบลนะ
อายุมั่นขวัญยืนลูก
มือทำไง
ครับจำไว้รถคันนี้แหละ เบลเบลผักสดครับเต็มเลยตอนนี้มีหมดนะครับ จะเลาะตะเวนไปแถวนี้แหละ
กินลูกกินป้าไม่แย่งกินแล้วกินลูกกินเออ
เทศบาลแถวแถวเทศบาลสกลนคร บ้านเอื้ออาทรกกส้มโฮงเนาะ เส้นทางที่เดินไปนะครับเห็นแล้วครับมาแล้วเบลเบลผักสดก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจน้องเบลด้วยนะครับ ชอบตะกอนลำมันนี่แหละ <laughs> มีทุกผักเลย
มีทุกผักเลย
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยไหม
อะไรครับ
อร่อยนะบายบายใส่ก้นนะอ่ะเกลือก้อยนะ
เกี่ยวก้อยกับป้าหน่อยเกี่ยวก้อยหน่อย เกี่ยวก้อยแล้ว
บาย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 ใส่กล้องหน่อย โอ้ยกินอย่างเดียวเว้ย
จากสวน
เกี่ยวก้อยป้าหน่อยเกี่ยวก้อยป้าหน่อย
สะอาด มา
เกี่ยวก้อยป้าหน่อย
ก้มหน้าอย่างเดียวเลย
ครับครับอ่ะ
บริการถึงหน้าบ้าน
เป็นพริกเป็นยังไงครับโอ้ยมั่นคนยืนลูกเออเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อย
เผ็ดไหมล่ะ กินพริกบ่
สดทุกชนิด
ก้อยก้อย
เกี่ยวก้อยอ่ะเกี่ยวก้อยอ่ะ
ก้อยก้อยลืมแล้วเหรอลูกโอเคก้อยก้อยลูกก้อย
วัน
ขอบคุณคร
ครั
บลูกค้าทั้งหลายเราก็บอกกันนี่เดี๋ยวก่อนครับเลยอ่ะ
ับคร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 ับโอเคโอเคโอเคอ่ะกินกินป้าไม่กวนละ
กินนะกินนะนี่ครับ
โอเค
ตะเวนไปต่อนะครับหาเงินช่วยแม่
แม่พ่อเพิ่นพาไป 2-3 รอบ
ช่วยแม่ขายผัก
บ๊ายบายก่อน
หาเงินทุกวัน
ฮิต
นี่แหละคือรถซาเล้ง
โอ้ยมื้อนี้ค่ะ
ได้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นร่วมทุนสร้างให้ครับซาเล้งคันนี้
มื้อนี้เคาะหลาย
ให้เบลเบลกับแม่ได้ขายผัก แต่ก่อนนั้นมันไม่มีหลังคา ฝนตกแล้วก็ขายก็ลำบาก เบลเบลก็เปียกตลอดเลย เปียกฝน ตอนนี้ก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ร่วมทุนให้สร้างให้ครับ ผมก็ได้เข้ามาสนับสนุนดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้องเบลนั้นความสุขขึ้นมานะครับ อ่ะ เป็นการร่วมการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับ ให้เบลเบลผักสดนะครับ
ขอมือก่อน แปะ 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 มือบ่ห้อยอยากคือมือก่อน
ส่งเสริมกันไปนะครับ เข้ามาดูแลกัน เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆ เขาครับ
แปะ ขอมือหน่อย
แปะมือหน่อย
แปะ
ปลอดสารพิษสารเคมี
ไม่ใช่
มื้อนี้คือสิไหว้เจ๊แท้มื้อนี้ค่ะ
มื้อนี้ไหว้อย่างเดียว
ไหว้อย่างเดียว
ไหว้แปะมือป้า
ไหว้สวยๆ เนาะ เออ ไหว้ก็ให้ลูกค้าเขาได้
เอาใส่หัว
เออ ให้ลูกค้าเขาได้เห็นว่าขอบคุณครับวันนี้ที่ได้มาสนับสนุน
แรงลูก
เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเบลเบลผักสดนะ เป็นเจ้าของกิจการขายผักแล้วตอนนี้ เจอที่ไหนก็อย่าลืมนะครับ
บริการส่งถึงที่
ฟังตามสปอตนี่แหละ นี่แหละ
091
อยู่ในหมู่บ้าน
015 8437
เห็ดฟางบ่ มีกี่ถุง
015 8437 เบลเบลผักสดจ้า
เอากี่ถุงดีล่ะ
ผักสด
อยู่ไหนตอนนี้อ้อมอยู่ไหน
สดสด
ให้ความร่วมมือยังวันนี้ ให้ความร่วมมือยัง
ร่วมมือเลยวันนี้
ผักสด
แปะมือลูก แปะมือ
แปะเลย
แปะมือมา แปะมือ แปะมือ
แปะทำไงนี่ แปะนี่ แปะนี่
ท่านที่อยู่ด้านหน้า
ไม่ใช่ แปะ แปะ มื้อนี้บ่แปะเลย
แปะ ไหว้อย่างเดียวมื้อนี้ เออ สวย ไป ไป ขายต่อไป
จากสวนด่วนจากรถ
ขายดีครับ โอ้ จ้ะ ไป อ่ะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย เออ ไปแล้วครับ เบลเบลผักสดครับ ขอบคุณครับสำหรับน้ำจิตน้ำใจกำลังใจครับ ที่ท่านอย่าลืมครับ เข้ามาสนับสนุนน้องๆ เขาด้วย เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยให้ดีขึ้นครับ
นาวค่ะ
กินเส้นกับผัก
กินผัก
ผักเบลเบล เน้นผักครับ
เน้นผักค่ะ เส้นก็คือแค่ตัวชู
ซุปผักกิน เหมือนแถว สปป.ลาวเขาซุปผักกินแบบนี้นะ ผักทุกชนิดเอามาลวกแล้วก็ซุปแซ่บ ของกิน
สิ
โอ้วิตามินก็มี
นี่คือ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แต่วันนี้เราจะเน้นกินผัก เพราะว่าเราซื้อผักมาเยอะมาก ดูซิว่าการปรุงของเรามันจะเป็นยังไง เราจะกินผัก เราเน้นกินผัก น้ำมันดูสิ ให้มันกรบกันก่อน กรบ
นั่นละ
มีเลือด
มะละเหี่ยวมาหรอเปื่อยแล้วมะละ
นี่ไง ในผักนี่ไงมะระ
เหลือน้อยเดียว
มะระ มะระเหลือนิดนึง นี่คือมะระ
กับพริกจี
มะระมะระมะระ นี่มะระ ผักเราเยอะนี่ก็ผักลวก ผักสด นี่ก็ผักค่ะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ มาอยู่เมืองไทยแล้วอยู่อีสานด้วย ตายดับแนว
เชอรี่มาเมืองไทย จบเกมเลย เอารู้ไหม กินทุกอย่างที่ขวางเนาะ
คุณจะกินกับฉันไหม เออลืมอะไรลืมซอสมะเขือเทศ
หอยเชอรี่ มันคิดผิด ที่มันอพยพมาอยู่เมืองไทย คิดว่าจะมาออกแม่แพร่ลูก ขยายเผ่าพันธุ์ที่เมืองไทย ประเทศไทย ดับแนวเลยมดกินจนมด พอฮอตใส่ตำมะฮุง อีสานบ้านเฮา
ประเทศสแกนหน่อไม้ของมัน
มันจะชี้มันยกเฉยๆแม่นบ่ เบิ่งก็สิคือเชอรี่อยู่ มันหอยปากกว้างที่พี่จะเดินร้องอะ
ได้ฉันไม่กินเลย
มันเป็นหอยปากกว้างนั่นบอก มันไม่ใช่หอยหวาน
ไม่ใช่หอยหวานฉันดูแล้วหอยหวานมันต้องออกเหลือง นี่มันออกน้ำตาลแดง ฉันหยุดตั้งแต่3หน่วยแรกอะ มาโกหกกัน หอยโง่แล้วอ้อสีเหลืองค่ะ
เก็บมา ทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่
อืม
เก็บมาทั่วทิพย์ทั่วแดน ทั้งเชอรี่
ลูกเชอรี่
ทั้งหอยโง่หอยป่า
อืม
หอยหอมหอยดิน
สงสัยปุ๊บหยุดปั๊บเลยค่ะ ไปต่อไม่ได้